นะปรากฏว่าพอหลังเกิดเรื่องขึ้นมานะครับมีการกักตุนหน้ากากนะที่มีคนในรัฐบาลเขาไปเกี่ยวข้องจะโยงถึงรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ปรากฏว่าในกลุ่มไลน์ของพรรคประชาธิปัตย์นะที่เขาบอกว่ามีสมีสสว่าอดีตสสต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนเนี่ยฮะ โอ้โหเมื่อวานนี้คุยกันยับเลยนะบอกว่า จะถอนตัวดีหรือเปล่าคุณเก่ง
เมื่อวานนี้ไลน์ประชาธิปัตย์นี่คุณเจริญขันธวงศ์อันนี้เป็นกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรค
อาจารย์อาจารย์เจริญเลยล่ะ
อันนี้เขี่ยบอลก่อน
อืมอืม
<laughs> เขี่ยบอลบอกว่าให้ให้ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งสัญญาณบอกบอกพลเอกประยุทธ์หน่อย
ครับ
เรื่องเรื่องร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยว่า
อืม
มันควรจะปรับคอรอมอแต่ว่าถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ยถอนตัวออกไปเลย อ่าพอเขี่ยบอลปุ๊บอ่าคราวคราวนี้ก็ก็มีนี่ไงไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งที่แบบ
เออ
ไม่เอาร้อยเอกธรรมนัสอยู่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้อันนี้ก็ก็มาใส่กันใหญ่
อืม ครับ เนี่ยคุณอันวาสาและสสปัตตานีนะครับรองเลขาธิการพรรคก็บอกว่า อยากจะให้ยื่นหนังสือถึงท่านหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์เนี่ยนะครับให้ทบทวนนะฮะกรณีที่จะจัดการประชุมใหญ่สามัญของพรรคเนี่ยเพื่อทบทวนกรณีมติโหวตไว้วางใจคุณธรรมนัสนี่บอกว่าโหวตไปเนี่ยน้ำตาตกในไป
อืม อืมคือคุณคุณอันวาเนี่ยคือคือประเด็นของแกเนี่ยที่ยื่นหนังสือไปเนี่ยก็คือก็คือสรุปเนี่ยเขาเขาเขาก็ไปโยงนะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมันอาจจะโยงถึงปัญหาแฟลชม็อบแล้วมากระทบความเชื่อมั่นประชาธิปัตย์
อืม ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
ทางผู้บริหารพรรคเห็นชอบเนี่ยก็เปิดประชุมแล้วก็ไปส่งสัญญาณให้ท่านนายกเนี่ยปรับครม.เถอะแต่ว่าที่หนักสุดเนี่ยก็คือคุณพนิษฐ์
อืม
วิจิตรเศรษฐ์
ครับ
คนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
อันนี้ก็บอกบอกเลยนะว่าแบบ มันก็ควรถึงเวลาที่ไม่พายเรือให้โจรนั่งแล้วโอ้โหอันนี้หนักเลยนะ
อืม
นี่ฮะเมื่อนับถืออ่าไม่ใช่นี่ฮะบอกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วครับผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับเราคงจะต้องตัดสินใจไม่พายเรือให้โจรนั่งแล้วครับ
เออ
อืม
นี่เป็นประเด็นใหญ่นะหลายเล่มหนังสือพิมพ์หลายฉบับเอามาพาดหัวข่าวเลย
ครับ
wording นี้นะครับส่วนคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะอันนี้ไม่ได้อยู่ในไลน์นะ
ครับ
อืม
นี่ฮะอย่างที่เห็นเนี่ยครับเมื่อนับถือโจรเป็นกัลยาณมิตรหากโจรจะขโมยหน้ากากอนามัยไปขายก็ธรรมดานี่ครับไม่เห็นแปลกสันดานโจรไง
อ่า
อืม
ชัดเจนไหมนี่ตรงๆเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับพายเรือเลย
ใช่
พูดใครเป็นโจรอ่ะใครขโมยหน้ากากไปขายอ่ะ
ก็ ก็ต้องไปไปวิเคราะห์กันดูนะครับ
ก็เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ประเด็นพายเรือให้โจรนั่งเนี่ยตอนเช้านี้มีประชุมครม.
เออ
ครับ
อืม
นักข่าวก็ถามบิ๊กตู่
ครับ
เดินไปอยู่เนี่ยเจอคำถามเนี่ยหันควับเลยนะ
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
หันควับเลย
หันหันมาจะด่าเหรอ
<laughs> หันควับบอกอยากถอนก็ถอนไปดิ
อ้าวแล้วครับอย่างนี้
เอาจริง
เอาละดิเอาละดิถ้าอย่างนี้นะ
โอ้โห
อยากถอนก็ถอนไม่ดิแล้วก็บอกแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในในเรื่องไอ้สองสองร้อยล้านชิ้นน่ะไอ้เรื่องหน้ากากก็บอกก็ก็บอกในทำนองว่าตอนนี้ก็ไปตรวจโกดังแล้วมันไม่เจอ
เออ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 
อืม
แต่ในส่วนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ขอให้สอบตามกระบวนการซึ่งซึ่งซึ่งพูดจากจากคล้ายๆบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่ตอนเช้าเนี่ยเหมือนกันก็บอกบอกเหมือนกันว่าเป็นมารยาททางการเมือง
อืม อืม อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยมันมันไม่ควรจะมาเสนอปรับครม.ข้ามพรรค อ่าแล้วแล้วบิ๊กป๊อกก็ไม่เชื่อว่ามันมีการกักตุนสองร้อยล้านชิ้นจริงแต่ว่าประเด็นนี้ให้จับตาเลยนะว่า
อืม
ถ้าเกิดมันช้าเนี่ย
อืม
มันจะลาม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเนี่ยให้สอบสอบธรรมนัสตามกระบวนการตามขั้นตอนเนี่ยจริงๆไอ้เรื่องทำนองเนี้ยมันมันต้องใช้จิตวิทยาการเมืองไง
ครับ
อืม
ในการพูด
ครับ
ถ้าเกิดพูดในทำนองว่าอุ้มหรือพูดในทำนองว่าไม่ปรับเนี่ยลามแน่นอน
ครับ
อืม
อืม
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ก็ถือว่าตอบโต้ทันควันเหมือนกันนะครับ
ครับนี่
อยากถอนก็ถอนไป
เออแสดงว่านักข่าวถามว่าเนี่ยมีข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาจะถอน
อืม
อืม
จากพรรคร่วมรัฐบาลอยากถอนก็ถอนดิ
ครับ อ่า
เออไม่สนใจเลย
อ่า
แต่ตอนเช้าเห็นเส้นนี่แบบตรงนี้เลยนะขึ้นเลยอ่ะนายก
นี่
โอ้
ระวังนะระวังนะ
ต้องใส่เครียด
ครับ
ระวังนะ เออระวังนะระวังให้ดีนะนายก
ครับ
อืม
<laughs> คนใกล้ชิดระวังให้ดีนะ
เครียด อืม